ครที่แบบตั้งแต่วันนี้กูจะสร้างชีวิตตัวเองกูไม่อยากล้อเล่นกับชีวิตของกูแล้ว กูอยากจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตทางการเงินพิมพ์เลข3แม่งไม่ดูข่าวแล้วคุณจะมาลังเลอะไรครูเอวาไม่ดูข่าว น่าจะ10 ปีแล้วอะ ไม่ดูข่าวเพราะเรารู้ว่าข่าวมันผลิตให้ใคร แล้วครูจะบอกความลับหนึ่งให้ฟังนะคะ คุณรู้ไหมว่าคนที่เป็นเจ้าของรายการมากสีน้อยสีรายการอะไรก็ตามเขาไม่ดูข่าวที่เขา ผลิตนะคะ คุณเข้าใจไหมเขาผลิตให้กับคนจุดจุดจุดดูแต่เขาไม่ดูข่าวตัวเองดังนั้นแล้วนะคะทุกคนตัดสัญญาณจากความจนซะ จงตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ เพราะถ้าคุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณดูมันจะกลายเป็นชีวิตของคุณแล้วครูขอร้อง คุณมีการปลดปล่อยอารมณ์จากทางอื่นได้ บางคนบอกว่าดูก็เพื่อเป็นการ ดูเพื่อเป็นอรรถรสหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะลูกศิษย์ของครูเอวาวันนี้บอกว่า ลูกศิษย์ของครูเอวาวันนี้บอกว่าดูข่าวเพื่อเข้าสังคมโอ้ my god ดูข่าวเพื่อเข้าสังคม สังคมแบบนี้อยากอยู่หรอ ครูเองนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยนะคะแล้วก็ไม่เคยดูถูกใครนะคะแต่สิ่งสำคัญที่ครูจะให้ความสำคัญมากๆคือชีวิตของครูต้องเติบโตมากขึ้นและจะหากครูต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อการเติบโตของตัวเอง ครูจะทำและครูจะไม่เน้นทำร้ายคนอื่นครูจะให้สิทธิ์ทุกคนในการใช้ชีวิตแต่ครูขอไปก่อนนะบ๊ายบาย มันมีแต่เรื่องราวลบๆมากัดกินชีวิตของคุณน่ะแล้วครูบอกก่อนนะ3ข้อที่ครูให้ในวันนี้ เป็นข้อเบสิกง่ายๆที่ทำก็เกิดผลมันยังมีอีกหลายๆอย่างที่ครูอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะข้อที่3คือคุณจะต้องประกาศเจตจำนงกับตัวของคุณนับจากนี้ว่า พร้อมพิมพ์นะฉันรู้อย่างแน่ชัด ฉันถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1อย่างแน่นอน ฉันรู้อย่างแน่ชัด ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างแน่นอน พิมพ์ลงมาเลย ฉันถูกลอตเตอรี่คำว่าฉันถูกลอตเตอรี่ ฉันรู้อย่างแน่ชัด มันคือความมั่นใจระดับคนที่รู้ ว่าตัวเองไม่มีพลังพระเจ้า ในตัวเอง คนที่ทำอะไรเหยาะเหยาะแยะแยะคนที่ทำอะไรแบบเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็เลิกคนที่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันคนที่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้กูจะมีชีวิตแบบไหนคนประเภทนี้คือคนที่ไม่รู้ถึงพลังพระเจ้า ในตัวเองแต่คนที่ใช้ชีวิตอย่างผู้รู้ กูรู้ฉันรู้ คุณกำลังใช้ พลังพระเจ้าในตัวคุณสั่งการและบัญชาชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าฉันรู้ มันคือวาจาประกาศสิทธิ์ที่คุณกำลังสั่งการผลลัพธ์นั้น ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ตลอดเวลา และถ้าใครมีคำถามที่ว่าอ้าว และถ้าแล้วมันจะไม่มีคนถูกกันทั่วโลกเลยเหรอครูถ้าคนใช้เคล็ดลับเหล่านี้ คุณต้องเข้าใจนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงพลังของความโชคดีนี้แต่ถ้ามันจะเป็นไปได้ที่คุณทุกคนเก่งและเชี่ยวชาญครูก็ขอยินดีกับคุณทุกคนด้วยนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้น จงใช้ชีวิตแบบผู้รู้ รู้ว่า อะไร จะเกิดขึ้น กับตัวของคุณ คุณรู้ไหม เราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นลอตเตอรี่นะแต่ครูจะบอกว่าการเล่นลอตเตอรี่ มันก็เป็นตัว ที่ทำให้คุณมีความมั่นใจและคุณรู้ไหมคะว่าถ้าหากคุณถูกลอตเตอรี่ คุณเก่งกฎแรงดึงดูดมากขึ้นดังนั้นแล้วครูอยากให้ทุกคนใช้ความสุข ใช้ความสนุกให้คุณรู้ คนที่รู้ว่าตัวเองโชคดีครูถามทุกคนตรงนี้ครูถามนะ เราจะได้เอาไปใช้กับตัวของเราได้ครูถามว่าคนที่โชคดีจะอยู่ในสภาวะของการคาดหวังไหม จะอยู่ในสภาวะของการนั่งรอไหมคนที่รู้ว่าตัวเองโชคดีอ่ะคือครูจะบอกแบบนี้ คนที่ใช้ชีวิต อย่างผู้รู้ คนที่ใช้ชีวิตแบบที่เรารู้ว่าฉันแม่งถูกลอตเตอรี่แน่นอน นะฉันเป็นคนที่โชคดีแน่นอน เขารู้ แล้วเขาวางใจ แล้วเขาไปทำกิจกรรมอื่น เขาไม่มานั่งรอ แม้กระทั่งตอนที่ครูเอวานะคะถูกลอตเตอรี่เนี่ย ครูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เลขออกอะไร ครูไม่ได้มานั่งมองเฮ้ย4 โมงแล้ว4 โมงแล้วไปเช็คลอตเตอรี่ เราไม่นั่งจ้องกันอย่างนั้นนะคะคนที่รู้จะไม่นั่งรอเช็คลอตเตอรี่ คุณขา อันนี้ครูแบบ ขยี้ขั้นสุดเลยนะเนี่ย ขยี้ขั้นสุดเลย คนที่เล่นลอตเตอรี่แบบคนธรรมดาแม่งกูนั่งรอ4 โมงเช็คเลขกูจะถูกไหมจริงปะ แต่คนที่เขารู้ว่ากูแม่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างแน่นอน เขาจะนั่งรอ4 โมงเย็นไหมคะ หรือเขาจะไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอว่าคุณจะตรวจลอตเตอรี่คุณมาแบบแม่งถูกอยู่แล้วอะไปทำอย่างอื่น ไปไลฟ์สดไปนั่ง อะไรก็ได้คืออย่าไปนั่งจ้องแล้วนั่งรอตรวจตัวเลขไม่เอาไปนั่งแบบไปนั่งกินชานมเย็นแบบคนชิวๆกูรู้แบบประมาณว่า4 โมงโอ๊ย กูรู้ กูถูกอยู่แล้ว กูถูกอยู่แล้ว เนี่ย ทีนี้ มาถึงคำถามสุดพีคของพีคของพีค3ขั้นตอนแรก3กระบวนการแรกไม่ทำคุณอย่าหวังจะถูกลอตเตอรี่ ครูบอกเลย ไม่ต้องหวังแล้ว นะคะทำ3ข้อนี้แม่งให้มันแบบ เชี่ยวชาญมากๆและถ้าจะถูกไม่ถูกบอกกับตัวเองแบบนี้ ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างแน่นอนอย่าไปหักล้างน้ำใจตัวเองเด็ดขาดคนที่แม่งยืนหยัดเขายืนหยัดจนวินาทีสุดท้าย แล้วไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตายเล่นแบบเล่นๆนะคะเล่นแบบเล่นๆข้อแถมของครูคือ จะมีคำถามหนึ่งที่ครูแบบเห็นนิมิตเลยเห็นนิมิตเลยว่าคุณอยากถามครูแน่ก็คือ ต้องซื้อ กี่ใบ ต้องซื้อ กี่ใบ ฟังครูให้ดีนะคะสำหรับนักเรียนทุกท่านที่กำลังจะฝึกฝนตัวเองนับจากนี้ ฟังให้ดี ชัดเจน สักใบหนึ่งก่อน ฟังครูให้ดีนะ หลายคนจะคิดว่าต้องซื้อกี่ใบ ต้องซื้อหลายๆตัวเลขไหมฟังครูให้ดี เลือกมาสักใบค่ะ อย่าพึ่ง กระจายการโฟกัส คนโชคดีแม่งจับใบเดียวรู้เรื่อง เมื่อคุณถูกลอตเตอรี่ใบนี้ใบนี้จะหนุนนำความเชื่อคุณ และให้คุณทำกระบวนการเดิมที่มากขึ้น อย่าคิดจะกระจายการโฟกัสเด็ดขาดอย่าเล่นแบบคนโลภครูบอกเลยจิตที่โลภไม่ใช่จิตของการดึงดูดเงินกูจะต้องได้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถไม่คุณจะต้องรู้ว่า ฉันเนี่ย จะนำเงินมาหนุนนำชีวิตฉัน จักรวาลเกื้อกูลฉันเพราะฉะนั้นอย่ากระจายการโฟกัสเชื่อครูนะ ซื้อสักใบ ใบที่รู้ ใบนี้ถูก แน่นอน จ่ายเงินแม่ค้าแล้วเก็บมันไว้ แล้วเก็บมันไว้ แล้วให้คุณทุกคน ใช้ชีวิตตามปกติของคุณและจงใช้ชีวิตแบบคนที่รู้ว่าฉันคือคนโชคดีทางการเงินและฉันถูกลอตเตอรี่อย่างแน่นอนจงคงความเชื่อแบบนี้ไว้ อย่าให้อะไรมาสั่นคลอนความเชื่อนี้เพราะคนที่ถูกลอตเตอรี่ 8,000 ล้านเขาไม่ข้องแวะ พูดภาษาลบๆทางการเงินเลย และเขาก็ประกาศเจตจำนงกับตัวเขาในทุกๆเช้าว่า ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่นอน ใบนี้ถูกแน่นอน เอาไปเล่นกันแบบสนุกสนุกนะคะนี่คือแบบต้องบอกว่าจริงไม่จริงไม่รู้ให้ทุกคนไปพิสูจน์กับตัวเอง นะคะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องนี้มันเกิดขึ้น หลายปีแล้วนะคะจนเขาทำเป็นหนังสือแต่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ นะคะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแล้วมันจะมีเคล็ดลับมากมายในนั้นซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างคนที่ดึงดูดเงินจากการถูกลอตเตอรี่ก่อนจบไลฟ์สดนี้ครูจะให้เทคนิคที่ครูซื้อแล้วถูกลอตเตอรี่ค่ะ ไม่พูดจำนวนเงินนะเกิดมาไม่เคยซื้อครั้งแรกแม่งถูกเลย นะคะเพราะเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่า ฉันคงไม่ถูกอ่ะ ฉันไม่มีโชคทางเรื่องนี้ นะคะ ฉันไม่มีโชคเรื่องนี้ฉันคงไม่ถูกลอตเตอรี่หรอก แต่ครู เปลี่ยนตัวเองใช้กฎแรงดึงดูด เปลี่ยนความเชื่อตัวเอง ซื้อครั้งแรกถูกเลยเคล็ดลับของครูเอวา ครู ไม่ได้จงใจไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าคุณอยากเก่งการใช้กฎแรงดึงดูดอย่าตั้งใจ อย่าทำอะไรด้วยความตั้งใจมากจนเกินไป ครูเอวานะคะ เปลี่ยนความเชื่อตัวเองเสร็จแล้วนะครูไม่ได้ตั้งใจไปซื้อลอตเตอรี่ใช้จิตเพลินๆกำลังไปเดินช้อปปิ้งอยู่เดินช้อปปิ้งเพลินๆแล้วลงมาจากบันไดทุกคนนี่คือภาพที่ครูเล่าจากประสบการณ์จริงครูเดินมาจากบันไดตึกตึกตึกแล้วครูเห็นร้านลอตเตอรี่ ครูก็เลยเดินลงไปตอนแรกก็ไม่คิดจะซื้อ แต่ด้วยความที่อยากลองวิชาที่ตัวเองเรียนมา ก็เลยไปยืนแล้วก็มองมันก็จะมีตัวเลขที่หลากหลาย ครูบอกกับตัวเองว่า ซื้อใบที่ถูก ฉันจะซื้อใบที่ถูก ใบที่ฉันซื้อถูกแน่นอนครูพูดในใจแล้วครูก็หยิบใบนั้นขึ้นมา แล้วครูไม่ดูตัวเลขเลย ครูซื้อปุ๊บครูจ่ายเงินแล้วครูพับใส่กระเป๋าไม่ใช่ใส่กระเป๋าตังค์นะจ๊ะพับใส่กระเป๋า แล้วครูจบ วันที่ลอตเตอรี่ออกครูไม่ได้ดูเวลาเลยครูกำลังนั่งเขียนคอนเทนต์เตรียมสอนนักเรียนในคอร์สเรียน แฟนครูมาบอกว่าเธอ เอาลอตเตอรี่มาเช็คหน่อยเอามาดูหน่อย ตอนนั้นครูก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะคะเพราะครูก็เนี่ย ฉันรู้อยู่แล้วเข้าใจไหมฉันรู้อยู่แล้วใช่ไหม เขาเลยบอกว่าเธอรู้ไหมว่าเธอถูกลอตเตอรี่นะ ครูแบบ อ่ะ ประมาณว่าก็มีความตกใจนะแบบเฮ้ยแม่งมันเกิดผลเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกิดผลเว้ยจึงทำให้ครูแบบ ยิ่งมีความเชื่อที่มากขึ้นนะคะยิ่งมีความเชื่อที่มากขึ้นจึงเอาประสบการณ์นี้มาแบ่งปันให้กับคุณเพราะฉะนั้นให้คุณจับคีย์สำคัญของครูให้ได้ครูไม่ได้ตั้งใจไปซื้อ ครูใช้จิต เบาสบาย เพลิดเพลิน และตอนที่ครูจะซื้อครูบอกกับตัวเองว่าใบที่ฉันซื้อคือใบที่ถูกลอตเตอรี่ แต่ครูไม่ได้พูดคำว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะฉะนั้นทุกคนเอาไปใช้ ใบที่ฉันซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งใบที่ฉันซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแม่งคว้าใบนั้นมาจ่ายตังค์จบ จ่ายตังค์จบ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครูอยากให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการเล่น สิ่งนี้ให้ทุกคนใช้จิตของความสนุก ไม่ต้องไปเครียดนะคะ แล้ววันนี้ที่ครูเอวาออกมาแบ่งปัน เพราะครูอยากให้ทุกคนนั้นได้สนุก กับการใช้กฎแรงดึงดูด นะคะ และก็อยากให้คุณทุกคนนะคะได้เอาเงินในตรงนี้ไปต่อยอดชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเล่นกันพอสนุก แล้วค่อยต่อยอดความเชื่อตรงนั้นนะคะ ปริมาณจำนวนเงินที่ถูกลอตเตอรี่ที่มากขึ้น มันขึ้นอยู่กับความเชื่อที่มากขึ้น เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าหากอะไรซึ่งความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อน้อยคุณต้องเข้าใจคุณจะได้ยอดน้อย แต่ถ้าคุณเชื่อ แบบไม่แคลงใจ กูเชื่ออย่างแน่ชัด ระดับความเชื่อของคุณ คือมันจะออกมาเป็นผลลัพธ์ตัวเงินค่ะ ระดับความเชื่อของคุณ จะถูกแปรผลเป็นตัวเงินค่ะ เชื่อน้อย ก็ได้น้อย เชื่อมาก ก็ได้มาก ดังนั้น อยู่ที่ความเชื่อของคุณ ครู ส่งต่อ สิ่งดีๆให้คุณที่เหลือขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาส่งต่อความร่ำรวยให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการใช้ชีวิต และถ้าตัดสินใจจะเป็นคนใหม่ ก็จงเป็นมันซะตอนนี้ นะคะ อย่ารอ ให้อะไร มันแย่ลงไปกว่านี้ ก่อนที่ครูจะจบไลฟ์สดนี้ ครูอยากจะบอกกับทุกคนว่าจักรวาลแห่งเนี้ย มั่งคั่งเหลือเฟือ การที่ใครสักคนร่ำรวยมากขึ้น ไม่ได้ทำให้ใครยากจนลง และเราทุกคนเกิดมาเพื่อมั่งคั่งร่ำรวย อย่ารู้สึกว่าความรวยเป็นเรื่องยาก จงรู้ให้ได้กับตัวของคุณว่า ความรวย คือเรื่องปกติของมนุษย์ ความรวย คือเรื่องปกติ ของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ความรวยเป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าปฏิเสธความรวยอีกเลยนะคะ ครูอยากให้ทุกคนเผชิญหน้ากับมัน เผชิญหน้ากับความร่ำรวย แล้วจงสร้างตัวคุณ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ต่อเมื่อคุณชัดเจนว่าคุณเป็นใครนับจากวันนี้ เพราะฉะนั้นเราคือเผ่าพันธุ์รวย นับจากวินาทีนี้อย่าปฏิเสธ ความร่ำรวย จงยอมรับ จงเป็นคนรวยสำหรับวันนี้ครูเอวาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ